สิ่งที่พี่ดีใจมากกว่าที่หน้าพี่เต็มนะ ก็คือว่าพี่อะแต่งหน้าติด แล้วก็หน้าพี่อะไม่รอกในสถานการณ์ที่แดดแสงแรงอย่างเงี้ย พี่มีตัวช่วยที่ดีมาก
และในเมื่ออายุเริ่มเพิ่มมากขึ้นคุณผู้ชมปัญหาก็คือว่าอาจบางทีแต่งหน้าไม่ติด
ค่ะ ค่ะ
หน้าลอกหน้าล่อนระหว่างวันนะคะ
ใช่
บางทีบางหลายท่านก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหน้าเราแห้งจังเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ใช้อะไรก็ไม่ดีใช้อะไรก็ไม่เห็นผล
ถูก ถูกค่ะ
แต่คุณผู้ชมดูนะคะ หน้าพี่เอในวัยที่มากขึ้นเรื่อยๆเราเจอกันทุกครั้งก็คือถ้าพูดภาษาบ้านๆคือเราก็แก่ขึ้นทุกวัน
ค่ะ ใช่
แต่หน้ากลับ
6 ปีแล้วนะทีเนี้ย
แต่หน้ากลับสดใส
ค่ะ
รอบล่าสุดจำได้เลยไม่ได้ทำรายการกับพี่เอหรอก แต่ว่าดูพี่เอผ่านในทีวีปรากฏว่าเดินผ่านไปผ่านมามีแต่คนถามว่า
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยทำไมพี่เอกลับมารอบนี้ สวยขึ้นกว่าเดิมอีก
มันได้พักผ่อนเต็มที่ แล้วก็บำรุงเต็มที่ คุณแม่เชื่อเอ๋เลย พี่แตงด้วยเหมือนกันเชื่อพี่เอ๋อย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
คนที่บำรุงดีอะมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะทุกวันเนี่ยผิวเราถูกทำร้ายด้วยแสงแดดฝุ่นควันมลภาวะ ไม่รวมความเครียดภายในตัวเองนะ
ที่มันควบคุมไม่ได้อะ
ใช่ ปัจจัยที่ควบคุมได้ก็โอเค คือไม่อยากเจอแดดเจอฝนก็อย่าออกไปสิอ่ะแต่อารมณ์ความรู้สึกความแก่ความชราอายุที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันควบคุมไม่ได้
ทากันแดดเยอะๆ ถูกต้อง
ไอ้พวกนี้ต้องปล่อยเลยตามเลยพอปล่อยเลยตามเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนอยู่สองประเภท คือหนึ่งคือโอ๊ยแก่แล้วไม่สนใจอะไรไม่รู้
ก็ให้มันเลยไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะ
แต่อีกคนนึงคือไม่เอาอะความสุขของฉันก็อยู่ที่ความสวยนี่แหละไม่ได้ต้องการทำให้ใครรู้สึกว่าดูดีสำหรับเราแต่เราอยากดูดีสำหรับตัวเอง
ถูกต้อง
นี่น้องแตง เวลาที่พี่สังเกตเลยนะ ใครที่ใช้ไฮโดรแม็กของพี่เนี่ยสังเกตนะ
จ้ะ
ส่วนใหญ่ feedback ที่กลับมาหาพี่คือหน้าไม่ลอก
อ่ะ
หน้าไม่ไหม้หน้าไม่เกรียม หน้าไม่ลอก แล้วกลุ่มคนที่ใช้โทนเนอร์คืออุ้ยผิวใสอย่างที่น้องเอ๋พูดจริงอาบน้ำล้างหน้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าดูใสขึ้นกระชับขึ้น แล้วก็เวลาทาครีมรู้สึกว่ามันดูดซับได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
คนที่ใช้พิเทล่ากระแสตอบรับกลับมาคือ เอ้ยผิวนุ่มเด้งนุ่มนุ่มเด้งขึ้น
นุ่มเด้งขึ้นสดใสขึ้น
ริ้วรอยลดลง ลดลงลดลง
ลดลง
ริ้วรอยลดลงผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น
ผิวหน้าดูสดใส
ใช่ อันนี้คือ feedback 3ตัว 4 ตัวที่บอกรายการทีวีวันนี้นะคะ
เราก็เลยมาจับเซต
ใช่เป็นซุปเปอร์ขายดีของพี่เอ๋เลย
จนลูกค้าเดี๋ยวย้ำอีกรอบหนึ่งผู้ชมเดี๋ยวลูกค้างงว่าเอ๊ะเซตไหนเป็นเซตไหนเซตแรกราคา
ค่ะ ค่ะ
1,190 บาทคุณผู้ชมจะได้อะไรบ้างดูนะตรงนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมตรงนี้เลยดีกว่าน้องพี่แตงตี้ยกให้ง่ายๆเลยคุณผู้ชมได้อะไรบ้างคุณผู้ชมได้โทนเนอร์1นะคะโทนเนอร์1 นะโทนเนอร์2นะคะโทนเนอร์2นะไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะไฮโดรแม็ก1นะคะไฮโดรแม็ก2แบบนี้คือเซตนี้ค่ะที่คุณลูกค้าจะได้ไปคือ4กระปุก4ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ในราคา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,190 บาทหารเฉลี่ยชิ้นละ200 กว่าบาท
ถูกต้องไม่เคยจัดมาก่อนนะ
ถูกมาก ประมาณ200กว่าแค่นั้นเองนี่คือเซตนี้อ่านอย่างง่ายๆเลยคุณผู้ชมอันนี้เซตนี้ต้องบอกว่าเป็นเซตขายดีและ best seller มากอีกหนึ่งเซตคุณผู้ชมง่ายๆเลยเซตนี้ลูกค้าได้อะไรบ้างก็จะได้ตัวพิเทรา1พิเทรา
ค่ะ ค่ะ
2นะคะพิเทราขวดเล็กอีก1พิเทราขวดเล็กอีก1 2 4 ชิ้นนี้เซตนี้จะเป็นเซตพิเทราทั้งหมดแต่จะเป็นขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็ก4ชิ้นนี้
ค่ะ
1,590 บาท
90 บาท ค่ะ
คุณผู้ชมอยากได้เซตไหนแต่ถ้าอยากได้ทั้ง2เซตเบ็ดเสร็จไม่ถึง 3,000
ซื้อตุนกระซิบแค่นี้ซื้อตุนพี่แตงขาก่อนหน้านี้พี่เอ๋เคยมาออกรายการอันนี้นะเมื่อสักของเดือนนี้แหละมาออก2รอบหมดทั้ง2รอบ
ค่ะ อุ๊ย
แล้วตอนนี้พูดง่ายๆนะอันนี้เอ๋พูดจริงนะพูดโดยสารนะ
ค่ะ
รอบ2ของการมาออกยังไม่ได้ของเลยตอนนี้
เห็นบอกว่าเซตเนี้ยขายดีมากเนี่ยเซตที่อยู่หน้าจอเนี่ยคุณผู้ชมเซตที่อยู่หน้าจอเนี่ยขายดีมาก
หมดเกลี้ยง ใช่ค่ะ เซตนี้หมดจริงๆหมดในโชว์แต่แอบเติมให้เล็กน้อยถึงปานกลางแล้วทีนี้ลูกค้าที่ซื้อไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังไม่ได้ของลูกค้าสัปดาห์นี้รีบซื้อนะคะเพราะว่าของผลิตพร้อมกันนะคะล็อตแรกน่าจะมาส่งเร็วๆนี้ล็อตสุดท้ายเนี่ยกำลังผลิตอยู่ตอนนี้เอจะเปิดขายเฉพาะวันนี้เท่านั้นแล้วก็จะปิดจ็อบการผลิตแล้วสินค้าทุกรายการของพี่เอนะคะผลิตสดผลิตแบบ
ค่ะ เขาเรียกว่าแม้ตามออเดอร์
ใช่ไม่มีการผลิตสต็อกดังนั้นลูกค้าท่านไหนที่สั่งซื้อในโชว์ถือว่าเป็นกำไรมากๆเพราะว่าบอกได้เลยว่าเป็นเซ็ตขายดีเซ็ตขาดทุนเซ็ตคืนกำไรให้กับลูกค้าจริงๆถามหน่อยพี่แตง4ชิ้นพี่แตงขอดูโทนเนอร์หน่อย 2หยิบอีกรอบหนึ่งโทนเนอร์ 2 ไฮโดแม็กอีก 2เซตนี้1190หาไม่ได้หารเฉลี่ยออกมา200กว่าบาททำไม่ได้
อ่ะโทนสอง ปึ้ง สองแบบนี้ ไฮโดรแม็กอีก2ค่ะ คุณ ผู้ชมลำพังแค่โทนเนอร์ขวดเนี้ย 1,200แล้วนะ
ค่ะ
1,200คือขวดเดียวนะจ๊ะ 1,200ขวดเดียวแต่คุณผู้ชมแถมอีก1แถมอีก2
ค่ะ
1แถม3 1,190 บาทคุ้มมากแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าซื้อไฮโดรแม็กอย่างเดียวได้ไหมถ้าซื้อไฮโดรแม็กอย่างเดียว
90 บาท
990 บาทคุณผู้ชมแต่วันนี้เอาไป2 4 ชิ้นเอาไปใช้คู่กันหน้าเปลี่ยนแน่นอน
หน้าใสหน้านุ่มขึ้นแล้วก็ผิวดีขึ้นละเอียดขึ้น Thousand Oak มีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งซึ่งพี่เอ๋มั่นใจว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น signature ของพี่เลย
เป็น signature เป็น character
ถูกต้องผิวต้องละเอียด หน้าต้องเนียนกริบนี่คือ character ของพี่ต่อให้คุณลูกค้ามีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง
ค่ะ
หน้ามีรอยดำจากสิวหรือผิวมีริ้วรอยเล็กๆโดยเฉพาะคุณแม่และหลายๆท่านคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาหรือคุณวัยเท่าเอก็ตามนะคะ 50 ปีจะมีปัญหาเวลาแต่งหน้าไปปุ๊บยิ้มมันจะเป็นเส้นริ้วๆเล็กๆ
จ้ะ ใช่ใช่ใช่เขาเรียกว่ารอย crack รอยแตก
ใช่ไหมเรียก crack เลยเหรอ
เรียก crack
พี่เรียกว่ารอยประสบการณ์
รอย crack เขาเรียกว่ารอย crack เขาเรียกว่ารองพื้นตกร่อง
<laughs> รอย ใช่เมื่อก่อนตอนที่ไม่เข้าใจผิวหน้าที่แท้จริงของตัวเองเข้าใจว่ารองพื้นไม่ดีไปโทษเขาอีก
รองพื้นไม่ดีมันใช้แล้วมันแห้ง
ใช่ทำไมมันเป็นเส้นๆอ่ะโอ้โหสงสัยรองพื้นก็ไม่ดีแป้งพับก็ไม่ดี
มันแห้ง มันเกลี่ยไม่ดี มันเกลี่ยไม่ดีเกลี่ยไม่ดีมันเป็นรองพื้นไม่ดี
เปลี่ยนแป้งเปลี่ยนรองพื้นเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยับอยู่ดีเอ๊ะมาเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนการดูแลตัวเองใหม่
ค่ะ
ตอนนี้พี่เอ๋รู้ซึ้งกระจ่างแท้แล้วว่าการที่จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมันเรียบเนียนขึ้น
อุ้ยทำไมคุณสวยขึ้นนะจ๊ะ
คุณอย่ามาชมเราแบบนี้เราพูดไม่ออก
อย่าว่าไปนะคุณสวยขึ้นตั้งตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
จริงๆอ่ะ 50แล้วนะ
โอ้50แล้วคุณสวยกว่าเดิมนะ
50 ตอนนี้คือมีความรู้สึกเมื่อก่อนกลัวอายุ50นะคะเพราะว่าเห็นเพื่อนหลายคน
ใครก็กลัวแก่เนาะ
พี่แตงพี่เอ๋พูดเลย พี่กลับบ้านนอกนะพี่ที่ต่างจังหวัดนะพี่ไปเห็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันกับพี่นะ
50นะ50ยังแจ๋วไหมไม่แจ๋วแล้ว
คื อ พี่ไม่คิดว่าตัวเองดูดีหรือไม่ดูดีนะแต่ไปดูเพื่อนเนี่ยเรารู้เลยว่าเพื่อนน่ะไม่ค่อยได้บำรุงอันนี้พูดตรงๆเลยนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นไปตามวัยอ่ะ
เพื่อนจะคิดแบบหลายๆท่านในที่นี้คือประมาณว่าแก่แล้ว
ก็แก่แล้ว50แล้วจะเอาอะไร
ลูกก็จะจบมหาลัยอยู่แล้วเธออะไรนักหนา
จะเอาอะไรจะเอาอะไร
เอาแบบพอแล้วช่างมันเถอะ เพื่อนๆหรือพี่ๆทุกท่านเชื่อเอ๋นะการดูแลตัวเองที่ดีเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นการเรียกฮวงจุ้ยที่ดีเข้าชีวิตเรานะ
เนี่ยหน้าผากไม่มีพวกบดเขาบอกว่าหน้าผากไม่มีความบดบังเรื่องของริ้วรอยโหนกแก้มไม่มีรอยฝ้าอันนี้คือโง่เฮงที่ดีเขาบอกว่าเป็นโง่เฮงในการดูดซับ
จริงๆ ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ของผู้หญิงแล้วนี่คุณเคยดูดซับมาก่อนไหมคะ
อันนี้เนี่ยอายุ32นะพี่แตงปัจจุบันนี้50คุณว่าวันนั้นกับวันนี้
อันนี้ดูดอะไรคะ 32
32ดูการแต่งกายก็รู้ย้อนไปขนาดนั้นคุณดูนี่คือวัยรุ่นและสวยมากสำหรับดิฉัน
โอ้โห ตอนนั้นสวยมาก
สวยมากนี่คือสวยมากในยุคของดิฉัน
ชายติดเลย
โอ้โหจีบนี่เขี่ยสไลด์ออกแทบไม่ทัน อันนี้คือสวยมากดูดีมากและไฮโซมาก ตอนนั้นดูแลตัวเองไม่เป็นไม่ต่างกับพี่ๆแม่ๆป้าๆทุกคนที่ดูทีวีอยู่ตอนนี้
ตอนนั้นปัญหาอะไรบ้างคะพี่เอ๋
ตอนนั้นเหรอคะทั้งที่อายุ32เองนะ หน้ามันหย่อนริ้วรอยร่องแก้มมันมีจริงๆถ้าซูมหน้าได้ซูมหน้ามาหน่อยสินะตรงภาพเอง
มันมีภาพใหญ่ไหม ไม่มีมีไหมเอ่ย
ถ้ามีภาพใหญ่ในสมัยยุคอายุแค่30กว่าๆเนี่ยหนังตาก็ตกแก้มก็ห้อยไม่รู้มันมาจากไหนเหมือนกัน่อันนี้วัยนี้43
นี 43อุ้ยทำไมตาคุณเหมือนตาเขไหมคะนั้น
อุ้ยคุณคิดดูว่าหนังตาตกจะดูตาส่อนตาเหล่มาเลยค่ะคุณดูคุณตอนนี้ฉันก็เข้าใจว่าฉันสวยนะฉันก็เข้าใจอีกว่าฉันสวย
จนดูเหมือนตาส่อนตาเข ค่ะ
อันนี้คือเพื่อนที่ฉันถ่ายรูปคุณคิดดูทรงผมก็ทำทรงอย่างนั้นอย่าไปคิดอะไรเยอะ
หัวเหอ
เอากิ๊บติดคือจบ
ค่ะ
นะแล้วก็คิ้วก็เขียนดำๆเข้าไว้หน้าตาความอ่องต่องช่างมันคุณสังเกตร่องแก้มเขานะตอนนี้นะร่องแก้มในวัย43ปีของดิฉันกับร่องแก้มในวัย50ปีกล้องจับดิฉันได้เลยค่ะตอนนี้
นี่43นะ
ผ่านมากี่ปีคุณ7 ปี
โอ้เกือบ10 ปี
ใช่43ถึง50ก็คือ7ปี
ค่ะ
ดู
ดูคุณผู้ชมตอนนี้ร่องแก้มตื้นมาก
พี่เอ๋ไม่ได้ฉีดนะคะไม่เคยมาฉีด
เติมฟิลเลอร์หรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ฉีดค่ะไม่เคยฉีดเลย
ไปดึงหน้ามาหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ได้ดึงค่ะถ้าดึงปุ๊บดูเลยค่ะรอยแผลมีไหมคะไม่มีค่ะตรงไหนก็ไม่มีค่ะ ไม่ดึงไม่ล้างไม่ล้างสิ้นคือพยายามคือเวลาเราขายสกินแคร์เนี่ยเราต้องการให้หน้าเราเป็นธรรมชาตินี่แหละเพราะพี่เอ๋ขายผิวพี่เอ๋ไม่ได้ขายความหย่อนคล้อยนู่นนี่นั่นแต่พี่รู้สึกว่าอานิสงส์ที่มันหน้ากระชับขึ้นเนี่ยมันคืออานิสงส์ผิวหน้ามันยกขึ้นกระชับขึ้นลิฟต์ขึ้นเพราะว่าผิวหน้ามันแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
นะคะการยกกระชับของผิวเนี่ยเพราะว่าหนึ่งก็คือพื้นฐานผิวแข็งแรงเกราะป้องกันผิวแข็งแรงความชุ่มชื้นผิวเพียงพอมันดีของมันเองโดยกระบวนการทางธรรมชาติ มันไม่ต้องแทบจะไม่ต้องปรุงแต่งหลายพี่ๆหลายคนบางทีหน้ามีบางคน 44 45 ไปดึงหน้าแล้วพี่เห็นเยอะสไลด์ใน
ค่ะ
TikTok ปุ๊บเนี่ย40
จริง
40 กว่านิดๆไปดึงหน้า
ไปแล้วบางคน30 ปลาย
ไปดึงแล้วนะ
ไปแล้ว
ดึงแล้วดึงเย็บปิดปิดอย่างนี้นะเย็บตะเข็บตะขาบตรงนี้เลยนะ
ค่ะ อ่ะ
บอกได้เลยแม่จ๋าถ้าเรายังคิดว่าเราอยากจะไปดึงไม่ห้ามนะไปดึงได้แต่ขอให้อายุมันเดินไปมากกว่านั้นนิดนึง
นิดหนึ่ง
เราน่ะแค่ดูแลตัวเองผลิตภัณฑ์ในโลกใบนี้มันผ่านการคิดค้นวิจัยโดยสถาบันวิจัยชั้นนำทั่วโลก สินค้าทุกตัวที่ผลิตออกมาเนี่ยภายใต้แบรนด์ Thousand Oaks เนี่ย
ค่ะ
พี่เอ๋ไม่ได้เป็นคนไม่มีความรู้นะต้องบอกนิดนึงพี่เอ๋ไปเรียนที่ฝรั่งเศสนะ
อืม
อันนี้คือหลายๆโชว์ก่อนนะนี่เพิ่งมาพูดกับทางพี่นุกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่ไม่ค่อยได้มาพูดเยอะว่าตัวพี่เอ๋เองอะส่งตัวเองอะไปเรียนที่ฝรั่งเศสประมาณเกือบเดือนนึง
อืม
พูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้จ้ะมีล่ามแปล
มองชั่วมองกระเลวุเออ
Bonjour ในคำเดียวค่ะนอกนั้นก็ไม่รู้เรื่องแล้วมีล่ามแปลให้คือสิ่งที่ไปเรียนกับเขาเนี่ยเรียนอะไรรู้ไหมคะเรียนเรื่องของนวัตกรรมและการชะลอวัยเรื่องศาสตร์การชะลอวัยเขาพูดอยู่อย่างหนึ่งคนฝรั่งแล้วนะเขาพูดว่าเขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่าเราสามารถสตาร์ฟตัวเราได้เนี่ยเหมือนการสตาร์ฟสัตว์เนี่ย
เออเออ เออ
ด้วยการใช้นวัตกรรมเวชศาสตร์ความงามที่สังเคราะห์จากพืช ไม่ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตทุกอย่างของแบรนด์
อืม อืม
Thousand Oaks ไม่มีสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเป็นพืชหมด
สารสกัดจากพืช
ใช่ค่ะจากพืช
นะคะซึ่งเป็นการรวมสารสกัดที่เป็นสารสกัดแต่ละประเทศทั่วโลกนะคะที่ว่าประเทศไหนดีอันไหนดีอันไหนเด็ดนะคะก็มารวมอยู่ในนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวไหนก่อนคะพี่เอกคะ
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ถูก ค่ะ ค่ะ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เป็นตัวขายดีของพี่นะเนี่ยวันนี้ใส่เสื้อแบบนี้มาคุณรู้ไหมฉันมีเป้าประสงค์อะไร
ค่ะ เธอจะแค่จักรแล้
ดิฉันจะโชว์จักรุแร้ของดิฉัน
นี่เพราะอะไรคะคุณผู้ชมพี่เอเป็นคนหนึ่งที่แตงเห็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ก่อนจะมาทำช่องนี้ด้วยซ้ำเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมคนขายคนนี้เขาชอบเช็ดจักรแล้เป็นอะไรทำไมชอบเช็ดจักรแล้จังเลยอ่ะ
ดิฉันจะโชว์จุกแร้ของดิฉัน เช็ดจักรแร้ ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้า
แต่ก็ต้องยอมรับว่าจักรแล้เขารูขุมขนกระชับมาก
ใช่คุณดิฉันจะเล่าให้คุณฟัง
จักรแล้เขารูขุมขนกระชับมาก จนตอนนี้ 50ก็ยังไม่หย่อนเลย
คุณดิฉันจะเล่าให้คุณฟังนะนี่เรื่องจริงคุณเอาทิชชู่สำลีมาเช็ดได้
เล่า นี่มาเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
คุณมีนะทีมงานอันนี้ฟ็อกซี่ใช่ไหมเดี๋ยวเช็ดให้เลย
อ่ะ อันนี้น้ำ
อันนี้คือฟ็อกซี่น้ำเปล่า
เปล่าน้ำเปล่า
น้องเอลองพื้นมาหรือเปล่าน้องเอลองพื้นหรือเปล่าน้องเอไม่ได้ลองแน่นอนค่ะ
อุ้ยคุณผู้ชมรองพื้นจักรแล้เหงื่อมันออกเป็นคราบค่ะ
ไม่ได้ลองนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้รองพื้นจักรแล้ไม่ได้
นี่นะคะ
เนี่ยค่ะ
นี่นะคะ มันเนียนยิ่งกว่าหน้าอีกค่ะตอนนี้
หน้าก็เนียน
คุณดิฉันจะบอกให้ว่าดิฉันได้สูตรมาจากลูกค้าเหมือนกัน
ค่ะ
อุ้ยดูสกปรกด้วยนะเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะคะว่าจริงๆตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ในการปรับสภาพผิวหลังการล้างหน้าถ้าเกิดคุณพี่คิดว่าคุณพี่มีผิวหน้าที่ดีแล้วคุณพี่ไม่ต้องใช้อันนี้พูดเลยไม่ได้ประชดนะเรื่องจริงเพราะว่าเขาสอนเอมาแบบนี้เหมือนกันเฮ้ยเอถ้าคุณคิดว่าคุณหน้าคุณ
อ่ะ ค่ะ
perfect ก็คือว่าความสมดุลน้ำโอเคความชุ่มชื้นใต้ผิวโอเคผิวไม่แปรเปลี่ยนสภาพหลังการล้างหน้าโอเคคุณไม่ต้องใช้แต่ถ้าคุณไม่ชัวร์ไม่ make sure ว่าคุณน่ะผิวหน้าคุณตอนนี้ pH ค่า balance สมดุลผิวคุณน่ะเปลี่ยนหรือเปล่า แนะนำให้ใช้ เอ้าเราก็งงเกิดมาในชีวิตจากท้องพระมารดาบอกได้เลยว่าโทนเนอร์เป็นอันดับสุดท้ายที่จะคิดถึงเพราะไม่เคยคิดถึงเลย
คืออะไร ไม่เคยคิดเอาพี่เอ๋คนเรานะถ้าเป็นคนไทยนะล้างหน้าแล้วทาครีม
ถูก
แล้วนอน
ถูกพี่เป็นอย่างนั้นมา 3-4 ปีก่อนที่พี่จะผลิตตัวนี้ตัวนี้ผลิตขึ้นมาเป็นตัวช่วงระยะกลางของการเปิดบริษัทเลยนะ
ค่ะ
แรกๆอ่ะเอ๋ไม่สนใจจะผลิตตัวนี้เลย
โทนเนอร์
ไม่รู้เรื่องอ่ะพูดง่ายใช้คำนี้ดีกว่าไม่รู้เรื่องและไม่สนใจ
ว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ด้วยเหรอ
ใช่ คิดว่าสิ้นเปลืองเสียเวลาจะมาผลิตโทนเนอร์ฉันนี่น่าจะผลิตโทนเนอร์ไม่อยู่ในหัวสมองเลยค่ะ
เอาจริงโทนเนอร์เพิ่งมึงไม่ต้องแบรนด์พี่เอ๋หรอกแบรนด์นอกอะที่เข้ามาในเมืองไทยที่ดังๆอะที่เป็นแบรนด์
ค่ะ
counter brand ก็มีมาไม่นานนะคุณผู้ชมที่เป็น counter brand อะ
ใช่ หลายคนไม่รู้โทน
เพราะว่าคนไทยก็ไม่ใช้
ไม่ใช้เพราะไม่รู้ว่าโทนเนอร์คืออะไร
ใช่
แม่ฟังชัดๆใครที่พลาดโอกาสวันนี้พลาดมากๆโทนเนอร์คือตัวแรกของการที่เราจะบำรุงผิวแล้วให้ผิวดูดซับสารประกอบได้เต็มที่คือการใช้โทนเนอร์
เอา
พี่แตงเวลาที่พี่แตงอาบน้ำล้างหน้า
ค่ะ
ต่อให้พี่แตงมีสบู่โฟมน้ำมันล้างหน้า
ล้าง 3-4 รอบเลย
จะยี่ห้อดีแค่ไหนก็ตาม
จ้ะ
สภาพผิวหน้าของพี่แตงเนี่ยมันเปลี่ยนค่าสมดุลของผิว
ถูกต้อง
จากกรดเป็นด่างภาษาไทยนะ
มันก็จะแห
แต่ถ้าภาษาฝรั่งคือค่า
้งๆมันไม่ balance
pH นั่นแหละ ความ balance ของผิวเนี่ยมันเสียสมดุลไป
จ้ะ
ดังนั้นพอพี่แตงไม่มีตัวนี้ใช่ไหมพี่แตงอาบน้ำเสร็จปุ๊บซับหน้าแห้งฉันลงโลชั่นกระปุกที่ฉันซื้อมา 4,500 ฉันหยอดลงปุ๊บ
ปึ๊บ ป๊าบเปาะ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 
ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าผิวหน้าของพี่แตงปฏิเสธการดูดซึม
เอ้าทำไมอ่ะ
แทบจะ 100% ผิวเมื่อเปลี่ยนสภาพค่า
เอ้าทำไมอ่ะ
pH ผิวจะปฏิเสธการดูดซึมเขาจะอยู่ในกระบวนการซ่อมแซมตัวเองแล้วสร้างน้ำมันเคลือบผิวก่อน ผิวเราจะทำงานตาม step ค่ะท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ยังไงคะ
เมื่อไหร่ที่ท่านผู้โดยสารอาบน้ำล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยผิวรู้สึกว่าบาดเจ็บแล้วถูกชำระล้างน้ำมันเคลือบผิว
ออกไป
เขาจะใช้เวลาในการผลิตน้ำมันให้มันอยู่บนผิวก่อน
จะทาครีมโบ๊ะไปเลยไม่ได้
มัน reject ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาไปต่อคิวโน่นโน่นรอฉันผลิตน้ำมันก่อน
เอาถ้างั้นก็ไม่เห็นผลเอาถึงว่าบางคนใช้ครีมแบบเดียวกันยี่ห้อเดียวกันซื้อพร้อมกันเลยเริ่มพร้อมกันเลยคนนี้บอกว่าดีอีกคนบอกไม่ดีอีกคนบอกว่าเห็นผลอีกคนบอกไม่เห็นผล
ค่ะ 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 ไม่เห็นผล
อ้าว
มันอยู่ที่ผิวใครเปิดรับเครื่องสำอางได้ดีกว่ากันแม่เอ๋บอกเลยว่านี่คือตัวใบเบิกทางเอ๋ทำให้เอ๋ผิวดีทุกวันนี้มาตลอดเขาเรียกว่า
คือโทนเนอร์
เปิดบริษัทมาทั้งหมดจะ16 ปีแล้ว
ค่ะ
พูดได้เลยว่าเสียเวลาไป3 ปีที่ไม่รู้จักโทนเนอร์ตั้งแต่เปิดบริษัทมานะ
เอาจริงตอนนั้นยุคสมัยก่อนมันไม่ได้ดังอ่ะพี่เอ๋ไม่ต้องของพี่เอ๋หรอกของชาวบ้านที่เขานำเข้ามาของ counter brand ใดๆก็ไม่ค่อยมีใครที่จะเอาโทนเนอร์แล้วก็โทนเนอร์มันไม่เป็นที่รู้จัก
พี่แตงแล้วโทนเนอร์แม่โทนเนอร์มีหลายประเภทโทนเนอร์ที่ไปซื้อร้านทั่วไปที่หาซื้อทั่วไปนะแล้วราคาถูกๆนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นโทนเนอร์ขจัดสิ่งสกปรกแต่ไม่มีการบำรุง
อ๋อก็คือว่ารูขุมขนคุณอาจจะมีสิ่งตกค้างเคมีเครื่องสำอางต่างๆ
มี ใช่ เขาเก็บได้
ก็เช็ดโทนเนอร์ให้สะอาดเพื่อเคลียร์รูขุมขน
แต่การบำรุงต่อเนื่องไม่มีละเคลียร์เสร็จก็คือจบข่าวยังไงผิวก็ต้อง reset ความชุ่มชื้นขึ้นมาอยู่ดีเพราะฉะนั้นน่ะการใช้ด้วยโทนเนอร์ด้วย
ค่ะ
เขาเรียกว่าซื้อทั่วไป
ไม่ได้
โดยที่ไม่ได้ดูว่าเอ้ยคุณมีสมบัติอย่างอื่นหรือเปล่า
มีสารบำรุงหรือเปล่า
มีอะไรที่ฉันต้องรู้อีกหรือเปล่าบางทีโทนเนอร์โทนเนอร์ขวดนี้ค่ะ 250จำได้น้องเอ๋บอกให้ใช้โทนเนอร์เช็ดเช็ดเสร็จปุ๊บทาครีมเอ๊ะมันก็ไม่เห็นผลอยู่ดีแม่จ๋าโทนเนอร์ส่วนใหญ่ที่ขายในท้องตลาดส่วนใหญ่เป็นตัวขจัดสิ่งสกปรก
เช็ด ที่ตกค้างที่ผิว
จากการล้างหน้าที่ไม่สะอาดใช่แต่โทนเนอร์ที่เอ๋ทำขึ้นมาตัวนี้นะคะเป็นโทนเนอร์ที่ปรับสภาพผิว
เท่านั้นเอง
ขจัดสิ่งสกปรกตกค้างและเพิ่มความชุ่มชื้นผิวพร้อมกระตุ้นเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงและที่สำคัญนะคะเป็นตัวเปิดผิวช่วยให้ผลิตภัณฑ์บำรุงที่คุณมีอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งของคุณดูดซับเข้าผิวได้มากถึง
จ้ะ
80%
โอ้โห
คุณเคาะให้ดิฉันหน่อยเคาะอีก
เปอร์เซ็นต์สูงมากนะ
เคาะอีกกระดิ่งเคาะอีกคุณเคาะอีกมันเลิศมาก
อ่ะก็อีก เปอร์เซ็นต์สูงมาก 80%
ถูกต้องแล้วคุณดูรูปนี้คุณเห็นไหม
ดอกกุหลาบ
ไม่ใช่เงาะนะดูไกลๆเห็นเป็นฤดูเงาะไม่ใช่เงาะนะแม่
ไม่ใช่ ค่ะ
อันนี้คือดอกกุหลาบ
โรสฮิป
ใช่ดอกกุหลาบเนี่ยมันผลิตจากกลีบกุหลาบนะแต่กลีบกุหลาบที่เรานำมาผลิตเนี่ยให้คุณสมบัติเหมือนรกของพืช รกของพืชเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการเก็บแร่ธาตุสารอาหารกรดอินทรีย์ต่างๆไว้เพื่อหล่อเลี้ยงให้เกิดเป็นดอกเป็นใบที่สวยงาม
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อนำนวัตกรรมนี้มาใช้กับผิวมนุษย์ของเรามันจะกระตุ้นการต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวเราแข็งแรงต้านอนุมูลอิสระได้ดีขึ้นกว่าเดิมและที่สำคัญคือทำให้ความชุ่มชื้นลดการอักเสบลดอาการไวของผิวพี่บอกได้เลยคนอายุ 40 ปีขึ้นไปโดยส่วนใหญ่ผิวจะเริ่มไวจากเมื่อก่อนอุ้ย ขอใช้คำบ้านๆนะแม่นะรู้สึกว่าตัวเองหน้าหนาหน้าด้านหน้าทนไปที่ไหนปุ๊บเนี่ยไม่เคยระคายเคือง
ไม่ต้อง40หรอกค่ะ30กว่าก็เป็นแล้วค่ะ
พี่เอเริ่มเป็นตอน 40 น้องแตง
แต่เป็นตั้ง30กว่าค่ะเพราะอาจจะแบบว่าสมัยก่อนไม่ได้สนใจ
น้องแตงอยู่แสงมั้ง
ไม่
เจอแสงกระตุ้นทุกวันมา
อาจจะใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ใส่ใจเพราะคิดว่าผิวเราแข็งแรงแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปเลยตามร้านสะดวกซื้อโอครีมทรงครีมซองตอนนั้นซองละ10
โอ้ ค่ะ
กว่าบาทเลยคือใช้ถล่มทลายเลยโดยไม่ได้แคร์ว่าอ๋อฉันจะแพ้ไหมอ๋อตอนนั้นมันไม่แพ้มันชนะ
ค่ะ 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 ใช่
ตอนนั้นมันชนะ
มันชนะตลอด
ใช้อะไร whitening รุนแรงก็ไม่ได้สนใจเลยเพราะว่าไม่กลัวเลยว่าผิวจะบางผิวจะอะไรคือใช้รุนแรงมากับหน้าเพราะว่าหน้าเราเป็นหน้าที่มีความแข็งแรงเขาบอกว่าผิวคนอีสานจะมีความแข็งแรงกว่าผิวคนจากภาคอื่นเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอ๋อคงจะเป็นแบบนั้นมั้งเราก็เลยไม่เคยแพ้แต่พออยู่ไปอยู่มาประมาณสัก30
อืม
กว่าเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะทำไมใช้ครีมทั่วไปที่เป็นครีมซองครีมถูกๆครีมมันเริ่มผื่นมันเริ่มแพ้มันเริ่มหน้าดำมันเริ่มเห่อมันเริ่มโดนน้ำต่างจังหวัดน้ำทั้งนั้นน้ำทั้งนี้เอ๊ะทำไมมันเริ่มเห่อเอ๊ะเป็นเพราะอะไรโทษน้ำโทษดินโทษฟ้าโทษอากาศแต่ปรากฏว่าพอศึกษาโดยแท้จริงปรากฏว่าเป็นเพราะว่าผิวเรามันอ่อนแอ
ค่ะ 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 ถูกต้องเมื่อคุณรู้ไหมว่าเวลาที่ผิวไวเนี่ยผิวไวคุณรู้ไหมว่าถ้าคนอายุน้อย
เปลี่ยนที่นิดนึงอ่ะ
แล้วผิวไวต่อสิ่งเร้าเนี่ยสิ่งกระตุ้นต่างๆเนี่ยเป็นเพราะว่าผิวอะขาดน้ำตัวไฮโดรแม็กมันจะตามมาทีหลังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่เล่าให้ฟังก่อนว่าบางคนมีลูกที่กำลังเข้าวัยรุ่นหรือมีคุณพี่ป้าน้าอาที่วัย30ต้นๆแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหน้าเรารู้สึกมันกร้านเอ๊ะหน้าเราทำไมมันมันคุณขาคำว่าหน้าแห้งกับหน้ามันคุณเชื่อไหมว่าเป็นคนคนเดียวกัน
ค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ค่ะ ค่ะ
คนที่หน้ามันมักจะบอกว่าน้องเอจ๋ามอยเจอไรเซอร์ตัวนี้
ไม่เหมาะกับ
พี่เข้าใจละตัวนี้พี่เข้าใจน้องเอละตัวนี้คืออาบน้ำล้างหน้ามาเช็ดอ่ะ
เช็ดจำเป็น
โอเคพี่รู้ละจำเป็น
เปิดผิวเปิดผิว
เปิดผิวต่อไปนี้ครีมทุกครีมมันจะดูดซับเข้าหน้าพี่ได้เต็มที่พี่จะได้ประสิทธิภาพจากมันเต็มที่จากเงินที่พี่จ่ายไปพี่เข้าใจแล้วโอเคคุณพี่เข้าใจดีมากต่อไปอันที่2ไฮโดรแม็กตัวนี้เอขอนำเสนอและพูดชัดๆเลยลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาหน้ามันคุณใช้ไฮโดรแม็กตัวนี้เถอะ
ค่ะ อ้าวบางคนบอกว่า
ย้อนแย้งไหมย้อนแย้งไหม
เอาหน้ามันแล้วจะต้องใช้ moisture เนื้อหนักๆไปทำไมเดี๋ยวหน้ามันยิ่งมันไปใหญ่สิเดี๋ยวสิวที่ฉันเห่ออยู่มันยิ่งเห่อไปใหญ่
ทำไมต้องใช้ คุณรู้ไหมคะท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ค่ะ
การที่คุณหน้ามันเป็นเพราะผิวของคุณอยู่ในสภาวะขาดน้ำร่างกายเรามันฉลาดมากเมื่อผิวของลูกค้าขาดน้ำร่างกายจะผลิตน้ำมันมาเคลือบผิวเพื่อทดแทน
มากกว่าปกติ
ถูกต้องถึงทำให้คุณพี่หน้ามันหรือว่าคุณน้องๆวัยรุ่นหน้ามัน
ค่ะ
คนหน้ามันแก้ปัญหาไม่ตกยอมที่จะไปล้างหน้าระหว่างวันมันก็จะย้อนกลับเข้ามาสู่ข้อที่หนึ่งก็คืออันนี้ว่าคุณล้างหน้าบ่อยเท่าไหร่เท่ากับคุณทำลายสมดุลผิว
เสียสมดุล
มากเท่านั้นยิ่งแก่วัยผิวหน้ายิ่งเหี่ยววัยแก่วัยพี่เอสังเกตนะพี่เคยเป็นเด็กพาณิชย์มาก่อนเพื่อนวัยรุ่นเด็กพาณิชย์พี่ตอนเที่ยงปุ๊บแวบไปห้องน้ำอาบน้ำล้างหน้าถือโฟมไปโรงเรียนด้วย
แล้วก็ทาแป้งใหม่
แป้งใหม่หน้านวลอ่องตอง
สาวพันธุ์ที่ต้องแน่นนวล
แน่นอนเป็น character
ลิปต้องอะไรอุทัยทิพย์อุทัยทิพย์อุทัยทิพย์แต้ม
ลิปส้มนิดนึง ลิปส้มคิ้วมานิดนึงแก้มไม่ต้องนะ
ค่ะ
บอกได้เลยพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยมันผิดมาตั้งนานแล้วสาวๆหรือพี่ๆท่านไหนที่ยังมีแอบมีความกังวลใจเรื่องตัวเองหน้ามันและพกโฟมล้างหน้าไปล้างหรือทิชชู่เปียกไปเช็ดตลอดเวลาเนี่ย
ระหว่างวัน
คุณกำลังทำลายน้ำหล่อเลี้ยงผิวโดยธรรมชาติและน้ำมันเคลือบผิวโดยที่คุณไม่รู้ตัว
โอ้ยนี่อันน่ากลัว
แล้วคุณจะแก่ก่อนวัยนี่คือจุดเสียที่สุดตอนนี้พี่ลูกสาวพี่นะอายุ18ตอนนี้นะพี่โชคดีมากที่พี่หันหัวเรือทันตั้งแต่อายุ13น้องเป็นสิวบริเวณหน้าผากเนินอกกับด้านหลัง
ค่ะ
พี่ให้น้องเช็ดโทนเนอร์คุณ
อ๋อแสดงว่าเช็ดได้ทั้งหน้าลำคอ
หน้า วันนี้ยังไงถึงบอกว่าเช็ดใต้วงแขนได้อีกใสด้วย
เหลือมาจักรแล
ใช่อุ้ยลืมเมื่อกี้โชว์จากอะไรแล้วลืมเล่าให้ฟัง
เหลือมาจักรแล
เรื่องนี้
จักรแล
เอเป็นคนที่ขุดแล้วก็ถอนขุดแล้วถอนขุดแล้วถอนนะ
เป็นขนเขาเรียกว่าขนคุด
ขนคุดขุดถอนขุดถอนจนกระทั่งตอนที่เราขายโทนเนอร์ย้อนไปหลายปีก่อนนะคะลูกค้าบอกว่าน้องเอน้องเอพี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังพี่เอาโทนเนอร์เช็ดหน้าเช็ดคอแล้วใช่ไหมเพราะว่าคอแบบพี่ใส่สร้อยแล้วมันเป็นเส้นร่องขี้ไคลเนาะแกก็เช็ดแล้วก็รู้สึกว่าเส้นคอแกหาย
ดำๆค่ะ
แกก็บอกเฮ้ยทำไมเส้นคอดำๆตรงร่องคอหรือว่าบางคนมีน้ำหนักเยอะเนี่ยนะคะมันเป็นเส้นดำๆเนี่ยใช่ไหมคะ
ขอบ
เขาเช็ดแล้วเขาหายเขาเลยแบบหลังมือเลยข้อศอกหลังเท้า
จักรลงจักรแล้
แล้วเช็ดจักรแล้เนี่ยแล้วเช็ดจักรแล้เนี่ยพี่เอเช็ดเลยเช็ดสดเลยเนี่ยเช็ดสดจักรแล้
ปื๊ด